สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งตึกกระดุ้งนะครับ ตึกกระดุ้งน้ำของ เพิ่นได้อยู่เด้อ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เปิดเบิ่งดู ปลาน้อยบ่ ปลา เออ หั่นเด้ ก็พอได้กิน เออ แม่น ลองโซ่เบิ่งดู
มันก็เจ้าอยากมา
เออ ปลาน้ำของมันถืกมื้อได้ก็ได้ ถืกบ่ได้ก็บ่ได้ เอ้า เบิ่งดู
บ่มี
เออ
บาดมีบาดบ่มีหั่นแหละ
เออ
พูดอ่ะ
เออ งามดีเนาะ ตะเวนงามๆ นั่นน่ะ บรรยากาศน้ำของ แต่มาขมุกขมัวเต็มที่ บ่เห็นภูเขา มื้อนี้แดดแน่ๆ มื้อนี้ อากาศแบบนี้แดดฮ้อนมื้อนี้ เออ หั้นเด้ ลาวถืกแล้วเนาะ เออ เจ้านั้นถืก โอ้ น้องผม ไกลๆ ย่างไปบ่ทัน เออ ยังทางโป่งอยู่เนาะ ฝั่งฟากพุ้นเนาะ ยินเสียงทางโป่งอยู่โป่งๆ ฟังเสียงโป่งนี่โป่งแตกแน่ๆ เลย <laughs> เอายกเบิ่งดูได้บ่ เอา เอา เอาหมานบ่
<laughs> จะเคยหมานเอ้ย
เออ เอายกเบิ่งดูแหลม จังว่า บัดเฮามาเฮาบ่โซ่
นั่น
ฮะ คือมีแต่หมออยู่ โอ้ กระดุ้งที่เนาะ น้ำใสยามนี้เนาะ เป็นตาเล่นน้ำเว้ย
มันก็ยามขุดเดือน 6
สวนผักฮ้างหมดแล้วเนาะ มันหมดแล้ว เออ หั่น เจ้านั้นได้อยู่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งก่อน เจ้านั้นได้เฮ้ย
แล้วอีแหลมหมดหมานแล้ว
เออ
อ้าคือเจ้าเว้าเหรอเว้ย มันเมื่อยอ้าแล้วมันก็บ่อ้าสักเทื่อ
เอายกดู ให้เทื่อมันอ้า
เนาะ อ้า คือปุ้ยเว้านี่ บ่อ้าวะ
อ๋อ กระดุ้งสองปลานี่ อันเด ปลาอีหยังน่ะ โอ้ ปลาเป้า เอ้า คือทิ่ม
บ่ได้เอา
บ่
ปลาเป้า
อุ้ย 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 ล้มซะเนาะ ย่านแต่ล้ม อันเดว่าแล้ว กำลังสิเว้าอยู่ กำลังสิเว้าอยู่
บ้า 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 มันไม่มี
เบิ่งเงี่ยงกระหม่องดู
กระหม่องสิ
โอ้ โอ้ นี่ได้หันได้กว่าอีแหลม โอ้ ได้หลายกว่าหมูอันนี้หัน มันใกล้อันป่าใกล้อันนี้
เอาไปหมด ผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวกินหยังกันแล้ว
ฮ้อนเผ็ดอยู่ครับ โอ้ย
ก็จังซั่นแหละ
กินผู้เดียวนี่ ฮ้อนเผ็ด
เออ หันเด้ของลาวหันได้อยู่หัน
ได้กินหยังก็แล้ว ข้อยก็ไม่ปะเดียว
แล้วหันได้หลาย ได้เป็นโล เป็นโมเมนต์ เกือบ 2 โลพุ้นเนาะหัน ยับลงไปหันจักหน่อย <laughs> เพิ่นบ่ให้ตึกก็ท่าวัด ท่าวัดนี่นะ
ถืกได
ฮะ
มันบ่ถืกได
บ่
ไปมันก็บ่ถืก
โย ท่าวัดมันป่าหลายไปตาอันทรงสิได้
นี่แหละมันแห้งเหาะก็เหาะผู้ป่าไผ่ผู้
แม่นดอก
เออ มันบ่มี
แต่เก่าน้ำป่าน้ำโขดหินน้ำอันไหน
เอาแล้วบ่นะตะเวนค่ะ
เออได้อยู่ดิ โอ้ห่างงามตะเวน
งามงามงาม
พวกอัน เขาอยากได้บรรยากาศแบบนี้เขามานั่ง
นี่นะมันสะท้อนนั่น
เออ
น้ำนี่นะ
นั่นแหละถ่ายเอาอยู่เดียวนี้
ถ่ายเอาหน่อยไหม
ถ่ายเอาอยู่ เอายกมึงดูยกมึงดู
สะดุ้งด้วย
สิมาลัดมาเบิ่งซุมือซุมือมันสิเป็นได้ อยากเห็นอันโอ้โอ้แหลมแหลมแหลมเบิ่งของลาวตั้งหลาย พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ พูดน่ะ พูดน่ะ อือหือ บ่แม่นมันเครื่องโลพุ่นบ่นะ
ถ่ายแล้วบ่
เออเอาเอา เออ ได้แหลม
บะมันมา
เต็มจอกอันนี้เล่าพี่แหละจอกตักลาวนี่น่ะ <laughs> เออมันก็บ่ตายเลยใส่ถุงแยงใส่น้ำไว้เนาะ
ใช่มัน
อืม สอนตะเวนนี่กับป่านนี้ งาม
ระยะนี้งามเลย
อืม
ระยะนี้สวยนะ ช่วงนี้นะ
เอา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  จากอีก
นี่มาจากคู่บาทนะคะ
เดี๋ยวมันก็มีอยู่ตัวหนึง
เต็มกระบอก
มันก็แนวนี้แหละเนาะสิให้มันได้คู่บาทมันก็บ่เป็นแหละ มันก็บ่แม่นยามป่าขึ้นกระดักกระดอเฮ้ย
ปลาอยู่ในน้ำเนาะ
อืม น้ำผัดน้ำใหญ่น้ำกว้างซ้ำ
ฝ่ามือแปะแม่น้ำ
เออ
ปลานั้นยังได้อยู่ได้กินว่ะ
ก็นั่นแหละ
เด้นะสาวสวยมากนะมันก็ขุ่นแล้วนี่ดิ
น้ำมันมานี่เนาะเขาปล่อยน้ำมานี่เนาะ
จังหวะฮะเนาะพระบาทท่วมนะ
คนกำลังมาเฮ้ยหอยก็ได้ น้ำพันมาท่วม
อืม
ขึ้นจากป้อยกับป้อยขึ้นจากกักกักกักน้ำก็ได้โอ้
โอ้
ไม่ใช่
พุทธของเขา
นะเบิ่งดูบานเอา บานนี้ก็คืออยู่ได้หัน โอ้ขนาดแหลมอ้ายแหลมเอ้ย เบิ่งของลาวนี่ นี่นะย่ำลงมาท่อปะป่านี่นะแหลม <laughs> มาลงอันมองอัน นั้นเครื่องสูบน้ำนี่นะแหลม ของเราได้อีหลี
ตัวน้อยมานะสาว ไปมองยายแรงนะแม่
อยู่เฮือนหั่นภูเขาหางามงามได้มันสูงเนาะ
เจ้าถ่ายมาบ่
นี่
เจ้าถ่ายเอา
มานี่ผัดมันเฮาลงต่ำเนาะมันระบ่เห็น
มันต่ำเด้ มันต่ำมันก็บ่สูงค่ะ
กับ
ถ่ายเอาในแม่ห้างงาม
ห้างงามตะเวนก็ได้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามแต่แท้
ถ่ายเอาถ่ายเอาแล้วไปลง YouTube เลย
เอาเนาะอีก โอ้ยนั่นแหลม มันนั่นแหลมเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูฮะ แหลมทองเขาบอกมันอยู่แต่ปีตะกี้เพิ่นไปตึกกันอยู่อัน นั้นนะอยู่โกเบสนะ แหลมมันคือบ่ตึกน้ำ หลังบ้านมึงหาน หลังบ้านมึงมันก็สิได้คือกันเลยน้ำของคือกัน มันบ่ได้เพิ่นว่าหั่น ลองมันก่อนนะ
เราไม่เคยตึกดอกนอกจากค่อย ถ้าค่อยมาแล้วโอ้ ถ้าค่อยมาแล้วได้แล้วหลุด โอ้มาเลย
เออ
ตายแล้วอีนายขันอยากมา
เออว่าจังว่า แม่นเพิ่นฮู้จักอยู่บ่ฮู้บ่ฮู้จัก
โอ้แหละ แล้วมาเทื่อนึงสองเทื่อเลย
บ่ได้อยู่บ่เพิ่นมา
ได้ มาแต่น้ำบ่ทันได้ขึ้นน้ำจำนี่
เออ เอาเนาะมึงเนาะ
ถ่ายเอาเรือพร้อมค่ะ
เออ พอดีเลยนี่ เออ ย่านเรือกับเนาะ ปลาก็ได้ อยู่เงียบๆ คือสิบ่มีผู้อันนั้น คือสิได้เนาะ ท่าวัดก็บ่ได้ไกลเลยเนาะ ไปเอาท่าอันห้อยนี่ก็ได้ ใกล้ๆ เดียวหนึ่ง เอ้า เพิ่นเฮ็ดเพียง
จักพระที่ได้มา 30 กว่าองค์
บ่
30 39 หรือ 30
มาพักอยู่นี่มั้ง บ่
เพิ่นมาพักคืนนี้ เพิ่นสิมาฉันข้าวอยู่นี่
บ่แม่นพวกเขา เขาเจ้าเรียนปริญญาโทบ่ ส่วนมากเขาเจ้ามาแบบนี้ ส่วนมากมีแต่ซุมเขาเจ้าเรียนปริญญาโทน่ะ เขาเจ้ามาทัศนศึกษา ส่วนมากเขาเจ้าสิข้ามลาว มาพักแถวนี้แล้วก็เขาเจ้าก็ข้าม
ว่าหลวงตาบุญชื่นมา
อ๋อ บ่ โอ้ เพิ่นสิมาฮอย
พวกนี้มาก่อน
อ๋อ แม่นแล้วล่ะ สักคันว่าของฉัน มามื้อนี้แม่นบ่
โอ้ย งามอยู่ตรงนี้ ถ่ายเอาไหลมองมันเลยพุ่นน่ะ อ่องล็อกอ่องล็อก แหม เอาวิวมันก็คัก
เออ เนาะ นี่ทางนั้นก็ได้
ถ่ายไป
แล้วว่าแม่นอัน อีแหลมลงผู้เดียวเลยนี่ เอาเบิ่งนู้น เบิ่งนู้น เบิ่งบานนี้ เบิ่งบานนี้ บาดมาก็เป็นตาสะออนอีหลีเด้อเนาะ เด้ มีอยู่เด้จ้ะ
งามจัง
โอ้ย มันก็พอตึกแล้วแนวนี้ แต่เป็น
มันใกล้เมื่อยแล้วก็ขึ้น
โอ้ย ได้มื้อละถ้วยละโลละใดก็ได้ปลาแดกได้นี่ เห็นใน
ยายสุขีได้อยู่บ่ อ่า อ่าน
ไผสุขี
เออ
ตึกอยู่ไส
อู้ข้าเรา
บ่
ได้อยู่ บ่ ก็ค่อยบ่มีหวะ เฮ้ยยกแล้วนี่มันบ่มีนี่ สนุกเอ้ย
ไม้ก็ลอยมาพอดี
ถ้ามันมีมันค่ะแปลกเลยดอก
โอ้ยสะอ่อนตะเวนนี่พอดีงามเลย
ดีงาม ลง บ่ ถ่ายแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายกำลังถ่ายอยู่
เรือน่ะ
กำลังถ่ายอยู่นะ
เออ
โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งบรรยากาศ ติดต่อมาใน นี่ก็ได้ มาในช่อง YouTube ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่พามานั่ง
ตอนเช้า
เออตอนเช้านี่ งามกระดอ
สวยดี บรรยากาศปลอดโปร่ง
น้ำก็ใสยามนี่เป็นตะเล่น นะมึงดู มาบ่เพียง
เรือผ่าแล้วก็แล้วเลย
คันเรือบ่มาวนเนาะ เงียบๆอยู่เงียบๆนี่
เรือผ่าเรือมันล่องเรือ อันนั้นแล้วก็แล้วเลย ก็จะเอาเถียงมาขึ้นย่อเลยกันย่อไป ตอน บำรุงฟันจ้ะ
บัดยามมันยามปลาใหญ่มันขึ้นมันก็ถืกอยู่ติ
ยามปลาปากปลา
เออเห็นในอันช่อง YouTube ของเขาเจ้าหั่นน่ะ เขาเจ้าตึกแถวบ้านหนองจันเขาเจ้าได้ปลา
โอ้ก็บ่เว้าแล้วบ้านหนองจัน
อืมได้ฮอด
มีแต่ต้นปลาอันเคาะปลายางปลาอันนั้นว่า
เออ ปลา โตอีหยังเขาเจ้าคือได้แต่บ้านเฮามันก็น่าสิได้นะ
บ่มีบ้านเฮา
บ่
บ่เคยมี
มันบ่มีหาดอ๋อแนวใด
บ้านหนองจันเขาเจ้าโอ
เขาเจ้าได้อีหลีไดฮอดไทสกลไทอันนั้นเขาเจ้ามาตึกกระดุง
้
ตั้งขี่รถมาตึกได
งาม
อืมเรือจักหน่อยเอ้าเรือมิดๆเดี๋ยวเด้อ
เรือป่าเรือ
มา
นั่นแล้ว
จักศอก8บ่นี่
เก้า
9ป๊าดโธ่ บ่เจ็บมันติกะโต
ซึกบ่ทันได้เอาซึก เอากู้ขึ้นมันน้ำไหลแห้งเลยตั้งบ่ได้ซึก
อ๋อ อยากตึกอยู่เดะหากบ่กล้าเดี๋ยวนี้หั้น
เป็นเสีย
โอ๊ยตั้งแต่ผ่าตัดมานี่บ่ได้อยาก
คือว่ายกมันบ่แม่นยกกระดุมหนักโอ้มันบ่แม่นยกกระดุมเบาเด้
บ่อยากสู้
อ่า
แต่กี้โอ๊ยสมัยเฮ็ดงานอยู่อนามัยบ้านม่วง ตึกกระดุ้งอยู่บ้านม่วงมันฮอดได้ปลาเนาะยามปลาขึ้นหั้นน่ะ
ยามฝนลง
เออโอ๊ยเป็นตาสะออนอีหลีเดะอยู่พู้นก็ได้
ข้างได้อยู่
โอ๊ยได้ยามมันขึ้นหั้นได้ได โย ตึกใส่กระสอบก็ได้ตึกได อัน
ค่อยหับบ่มักหยังค่อยบ่มักปลามันจกปลาไหนหรือว่าปลาน้ำโขงเขาขึ้นไปนี่บ่
ปลาทางพู้นแหละมันขึ้นปลาชลประทานหั้นแหละ
ปลาน้ำของแหละขึ้น
อืม โอ๊ยได้คือเป็นหยังมื้อปลากดขึ้นก็ได้ปลากดมื้อปลาอั่นอีไทก็ได้ปลาอีไท เป็นตาสะออนไดปลากุ้มปลานี่ เป็นหมู่เป็นหมู่อีหลีได อัน มื้อมันได้แล้วหาอัน ย่อนขากระดุ้งลงหั้นน่ะย่อนลงสองขาครึ่งหนึ่งเอาไว้อยู่บกครึ่งหนึ่งเอาลงน้ำ
น้ำไหลแห้งด้วยเนาะ
เออ ยกขึ้นมาโอ้ยพ่อจะเป็นตาสะออนปลาหยังวะ ปลาปลายามนั้นปลา
ไทนาโซเขาเจ้าตึก
เออยามนั้นปลาปลาไข่โอ้ยนาโศกบ่ค่อยตึกเขาเจ้าบ่ค่อยตึกตึกบ่กี่คนนาโศกหั้น แต่เดี๋ยวนี้หั้นเงียบๆแล้วมั้ง บ่ค่อยตึกแล้ว
ตายเพียงอันคนบ่ทันได้อันปลาบ่ทันได้ เพื่อนฟ้าขึ้น ขึ้นโหยอยู่
ตั้งแต่
มองตั้งนั่นน่ะ อันนั้น เขื่อนอันนั้นน่ะ สะพาน
มันบ่ได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้หั่น ตั้งแต่
มันน้ำบ่หลาย
ตั้งแต่บ่ ตั้งแต่บ้านนาหัวบ่อเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้นะ เฮ็ดฝายน้ำล้นอยู่หั่นนะ
โอ้
มันลงไปขึ้นทางพุ้นบาดนี้หั่น มันลงบ่ไปทางนั้น มันลงบ่ได้
แบบนี้แหละสวยมาก จักฟองเฮือ ฟองแพ ฟองจัง จักพระอัญญะฟอง
ลมก็ลมเนาะ คืออยู่บ่บาดนี้ คือเห็นคาตา <laughs> บาดมา บาดบ่มา อ๋อ
ยาย เขาเอิ้น
ไป เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอีกจักนาที 2 นาทีก่อนแม่เฮ้ย
ยายไปเอิ้น
มึงดูเบิ่งบาดนี้ หันเด้ หันเด้ หันเด้ซะ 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 หันเด้ โอ้ย หันเด้ ได้อีกแล้วพุ้นน่ะ
อันนั้นมันก็เจ้าเขาจะเก็บอยู่
คันมันรถ โอ้ คันเฮือบ่มาอันนั้นเนาะ
เฮือบ่มาพาย
เออ เฮือมารถเงียบ
โอ้
อ้าว มันเททิ่มแล้วเหรอ
บ่เลย ขึ้นแล้วนะ
พี่น้อง เอาซ้ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเทื่อใหม่พามาเบิ่ง เออ พามาเบิ่งอีก มื้อนี้ได้ซ้ำนี้ มื้อใหม่บ่แน่ มื้อใหม่อาจสิได้หลายกว่านี้ก็ได้ ย่านมาซุมื้ออยู่ อยากเบิ่งว่า อยากเบิ่งตึกกระด้ง จุดประสงค์หลักคืออยากเบิ่งเด้ บ่แม่นแนวอื่น เออ <laughs> ไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ อย่า ช่องคนแก่คนบ้านนอก ซอยๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม